อดีนาลินคอนติมันสัปดาห์นี้ฮะกีฬาแนวใหม่ครับผมเรียกว่าดับเบิลฟุตบอลนั่นเองเจัาแน่รับรองมันพุตห้าช่วงสุดท้าเป็ัต้นไป มอฟัดมอสปอร์ตมากกว่าความสนุกมากกว่าความมันอะดรีนาลีนคนติดมันทางช่องไทยรับทีวี HD 32มสิบสวันพูดที่3กันยายนนี้เวลา23นาฬินาที